สวัสดีครับ ต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นครับ เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อทุกๆคนนะครับ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ตอนที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่นะครับ ถือว่าภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเราทุกคนถ้าได้เข้ามาในรั้วของสวนสุนันทา จะถือว่าเป็นลูกพระนางครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เราจะได้เรียนท่ามกลางสถานที่อันเป็นประวัติศาสตร์ของชาติเราเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันขณะที่เรียนก็มีหลากหลายสาขาหลากหลายคณะให้ได้เลือกสรรนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับตลาดที่ต้องการนักศึกษา โดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่ที่กำลังเลือกสถานที่เรียนอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนที่พี่เรียนเองเนี่ยก็ทั้งทำกิจกรรมด้วย ทั้งเรียนไปด้วย บอกได้เลยว่าสนุกครบรสครับ องค์ความรู้ต่างๆที่มหาวิทยาลัยและคณาจารย์ถ่ายทอดให้กับเรานะครับ ถือว่านำไปใช้ในวิชาชีพได้ อย่างปัจจุบันที่พี่ทำงานนะครับก็คือเป็นนักจัดรายการวิทยุ และเป็นพิธีกรที่สถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา แน่นอนว่าความรู้ต่างๆไม่ได้อยู่ในแค่ห้องเรียน การทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยก็เป็นสิ่งสำคัญ เป็นตัวแทนไปประกวดอ่านฟังเสียง ไปขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับ ไปแต่งกลอน แล้วก็ไปเป็นกิจกรรมของสโมสรนักศึกษา ซึ่งแน่นอนว่าสายกิจกรรมเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน ขณะเดียวกันบางคนอาจจะบอกว่าแล้วถ้าเรียนอย่างเดียวล่ะไหวไหมนะครับ แน่นอนว่าเรื่องเรียนอย่างเดียวก็สำคัญครับน้องๆเรียนได้ทำกิจกรรมควบคู่กันไปได้นะครับ ในส่วนของพี่เองเนี่ยพี่เรียนสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ สาขาภาษาไทยก็ไม่ได้สอนแค่เรื่องของตำรับตำราอย่างเดียวนะครับ สอนให้ปฏิบัติ สอนให้ฝึกคิดฝึกทำไม่ได้เรียนแค่ลักษณะหรือว่าหลักของภาษาไทยนะ เรายังมีการเรียนพูดอ่านเขียน ฝึกให้ฟัง ฝึกให้คิดนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เรื่องของหลักสูตรต่างๆ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วย ก็อยากจะฝากให้น้องๆที่ตอนนี้นะครับกำลังคิดหาสถานที่ที่บอกว่าเอ๊ะเราจะเรียนต่อระดับอุดมศึกษาเนี่ยระดับปริญญาตรีเนี่ยเรียนต่อที่ไหนดี บอกได้เลยว่าสวนสุนันทาถือว่าเป็นโจทย์สำคัญที่น้องๆนะครับไม่ควรพลาดที่จะเลือกมาเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้วันนี้นะครับยาวไปจนถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยกำลังเปิดรอบนะครับในเรื่องของการยื่น portfolio ให้น้องๆเนี่ยยื่นเข้ามานะครับคนไหนที่ทำกิจกรรมเรียนเก่งเรียนดีกิจกรรมเด่นนะบอกได้เลยว่ายื่นเข้ามาในรอบนี้ได้นะครับแล้วก็เลือกสวนสุนันทาเป็นมหาวิทยาลัยในใจ มหาวิทยาลัยในฝัน แล้วก็รับรองว่าถ้าน้องได้เข้ามาเรียนนะครับน้องจะเป็นลูกพระนางที่มีคุณค่า แล้วก็ออกไปเป็นบัณฑิตนะครับตอบโจทย์ตลาดที่สังคมทุกวันนี้นะครับเราเปลี่ยนผ่านไปหลากหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติของสังคม มิติของวัฒนธรรมเศรษฐกิจ ซึ่งสวนสุนันทาพยายามปรับหลักสูตรให้ตอบโจทย์กับทุกมิตินะครับ